Hiroi Doi Showa นะครับตัวนี้ 39 เซน male Ake Sansai นะครับ ก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นปลาที่มีลายสวยมากนะครับ ลายแบบ ค่อนข้างที่ unique นะครับ มีมารูเต็งด้วยนะครับ แล้วก็ แดงที่หลังในชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็ part หลังเนี่ยครับก็มีทั้งเล็กกลางใหญ่ปนกันนะครับ สร้างสมดุลได้ดีนะครับ เวลามองลายเนี่ยผมอยากจะให้มองขาวด้วยนะว่าขาวมันวางยังไงบ้างนะ placement ต่างๆนะครับ balancing ต่างๆ ครับ จริงตัวนี้เนี่ยโดย base ของปลาแล้วนะครับ ก็ อย่างที่ผมแจ้งนะครับคือ คนที่คัดคนแรกครับปลากลุ่มนี้คือริวกินะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนครับว่าแดงเนี่ยเขาเลือกมาคมกริบเลยนะครับ แล้วก็ดำเนี่ยสังเกตว่า ถึงจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็มีความคม ที่ดีนะครับ ในทุกๆชิ้นเลยนะครับ ในดอยโชว่าแบบนี้ถือว่าค่อนข้าง clean มากแล้วนะครับ แล้วก็ ที่หน้าเนี่ย สังเกตนะว่าเหมือนจะ มันจะมาต่อกันนะเป็นตัว Y นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ามาแน่ๆนะครับ เพราะผมจำได้ว่าตอนซื้อมันเหมือนจะไม่บนหน้ามันจะไม่ค่อยมีแล้วก็เหมือนเห็นลางๆอยู่ นะแล้วก็แดงก็อาจจะ ยังไม่ค่อยพร้อมประกวดเท่าไหร่นะ condition อาจจะไม่ถึงเท่าที่ควร นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงน้ำที่เย็นเท่าไหร่นะครับบ่อนี้ เนื่องจากข้อจำกัดของปลาสายนี้เวลาส่งให้ลูกค้าถ้าเลี้ยงน้ำเย็นเย็นมากๆ เวลาส่งให้ลูกค้าเนี่ย มีโอกาส drop แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นสายที่แบบ keep ยากมากๆนะครับ ก็เลยเลี้ยงอุณหภูมิที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับทำให้ปลาก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยพร้อมนักนะครับ ครีบก็สวยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีสีดำที่หลอกตานะครับครีบของเขาเต็มนะครับครีบกลมดีนะทั้งสองฝั่ง ก็ถือว่าเป็นดอยโชว่าที่มีลายดีมากๆนะครับ มารูเต็งแบบ ลายเยอะนะครับลายแบบประกวดนะครับลายแบบนี้ ก็ถ้าพร้อมๆเลยผมว่า จะแข็งนะแล้วก็โดดเด่นน่าดูนะครับปลาตัวนี้ ทำดำ ขึ้นมาให้มันสนิทสนิทหน่อยนะครับ แล้วก็จริงดำมันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แดงให้มันแดงเข้มๆหน่อยนะครับ ตึงๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ยังขาดแค่สีสันนะครับนี่เลย คุณภาพของปลาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลวดลายก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้ว ขาดแค่สีสันความพร้อมเท่านั้นเองนะครับ ก็ลูกค้าที่มองออกนะ ดูซาชิเขาเนี่ยคมกริบเลยนะพี่ว่าซาชิไม่ว่าจะชิ้นแดงชิ้นเล็กชิ้นกลางชิ้นใหญ่คมหมดทุกจุด นะเพราะฉะนั้นคือคุณภาพดีนะครับแบบนี้ ถ้าลูกค้า บ้านไหนมี chiller ก็ผมคิดว่าตัวนี้สวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ปลาดอยsmall size ก็จะประมาณนี้ครับจะได้ลายกับคุณภาพ นะครับแล้วก็จริงๆรูปร่างก็โอเคครับทรงหัวสวยนะครับรับกับ ไหล่ที่ดีครับเส้นล่างสวยเส้น บนก็สวยนะครับ เป็นปลาที่ถูกคัดมาแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็คัด โดยริวกิด้วยนะครับ ก็ปลากลุ่มนี้ถ้าผมไม่ซื้อทั้งถังนะครับก็เขาก็คงเอาไปขายปลีกที่ฟาร์มเขานะครับตามอีเวนต์ แน่นอนนะครับ ก็ลูกค้าที่หาดอยโชว่าสวยๆนะครับเจ๋งๆมีลายที่ unique นะครับลายสวยงามนะครับ ก็ผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลยนะครับ ดำก็สามารถเข้มกว่านี้ได้อีกนะครับเพราะผมเห็นตอนที่มันเข้มเข้มกว่านี้มาแล้วนะครับ เราดูแต่ละชิ้นว่าคมดีมากเลยเพียงแต่แค่ว่าความสีคือเรียกว่าสีสันแล้วกันครับมันอาจจะไม่ได้เข้มและจัดจ้านเท่าที่ควรนะครับมันเป็นที่ condition นะครับ แต่โดยคุณภาพของปลาเองเนี่ยก็ถือว่าผ่านนะครับแบบนี้ ดูลายด้านข้างเขา คมดีมากเลยครับชิ้นเล็กชิ้นกลางชิ้นใหญ่ คมทุกจุดแดงเนี่ย แดงเรียกว่าไม่มี error เลยนะครับ แล้วก็ดำเดี๋ยวที่หน้าเนี่ยมาต่อกันแน่นอนครับ หน้าเป็นตัว Y นะครับก็ ลูกค้าที่หาดอยโชว่าสวยๆนะตัวนี้ก็ถ้ามีน้ำเย็นด้วยยิ่งดีครับ แล้วก็จะเป็นปลาที่สวยขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็สามารถใช้ประกวดได้อนาคตอย่างแน่นอนนะครับ Hiroi Doitsu Showa 39 เซน male นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับกับ มีตัวเมียหลุดมาน้อยนะครับเพราะว่าตัวเมียเขาจะเลี้ยงแบบเลี้ยง speed ใหญ่นะครับ small size ส่วนใหญ่เป็นตัวผู้นะครับก็แต่ว่ามันก็จะได้เรื่องของคุณภาพกับลวดลายนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะแต่ก็ขาวดีนะครับไม่ได้เหลือง ครับดูพื้นขาวเขาเนี่ยเกลี้ยงมากเลยนะครับ ตรงไหนที่ไม่ใช่ ลายของเขาเนี่ยค่อนข้างเกลี้ยงมาก ครับก็สู้ได้เต็มที่นะครับ ขอบคุณมากครับ ต้นปีหน้าผมว่ากำลังดีครับ45 บวก แบบสีจัดๆหน่อยนะแล้วทำไซส์เต็มๆครับก็ลองดูนะครับขอบคุณมากครับ น้ำขุ่นนิดนึง